สวัสดีค่ะ พบกับครูพิมพ์อีกแล้วนะคะ ในรายวิชาคณิตศาสตร์ค่ะ ของชั้นประถมศึกษาปีที่หกนะคะ วันนี้คุณครูจะมาเฉลยการบ้านค่ะ คลิปที่แล้วคุณครูให้เราทำการบ้านใช่ไหมคะ ในแบบฝึกหัดหน้าที่ สิบสาม วันนี้จะมาเฉลยกันค่ะ จะมีด้วยกัน หก ข้อ จะพาทำไปทีละข้อนะคะ เราไปดูข้อที่หนึ่งกันเลยค่ะ เรามาดูข้อที่หนึ่งนะคะ โจทย์เขาบอกว่า แสดงการแยกตัวประกอบของจำนวนนับโดยใช้วิธีการคูณนะคะ เราจะต้องใช้วิธีการคูณเข้านะคะลูก ข้อที่หนึ่ง แยกตัวประกอบของ สิบแปด โดยใช้การคูณ หนูจะต้องดูแม่สูตรคูณด้วยนะคะ เอาแม่สูตรคูณขึ้นมาดูด้วยนะคะ มีอะไรคะคูณกันแล้วได้ สิบแปด บ้าง คือ สองคูณเก้าค่ะ สามารถแยกตัวประกอบได้อีกไหมคะ ถ้าหนูแยกได้หนูก็แยกต่อเลยค่ะ สอง ไม่สามารถแยกได้หนูก็เขียนเหมือนเดิม ส่วน เก้า สามารถแยกได้ก็คือ สามคูณสาม ค่ะ ก็เขียนลงมาเลย หมดแล้วนะคะ ห้ามใช้แม่หนึ่งในการแยกตัวประกอบนะคะ ตอบค่ะ ดังนั้นนะคะลูก คำว่าดังนั้นหนูก็ต้องเรียงลำดับค่ะ จากตัวที่น้อยนะคะ ไปหาตัวที่มาก เพื่อความเป็นระเบียบค่ะ ตัวประกอบทั้งหมดของ สิบแปด จะมี สอง คูณ สาม คูณ สาม ข้อที่สองค่ะ ข้อที่สองนะคะ แยกตัวประกอบของ ยี่สิบหก โดยใช้วิธีการคูณค่ะ มีอะไรคูณกันเราได้ ยี่สิบหก ไหมคะ มีอะไรคะ สองคูณสิบสาม ค่ะ คำตอบสามารถนอกเหนือจากนี้ได้นะคะลูก แต่ว่าห้ามมีเลขหนึ่งนะคะ ห้ามใช้แม่หนึ่งในการคูณ ไม่สามารถคูณได้อีกแล้วค่ะ เพราะว่า สอง ก็แยกตัวประกอบไม่ได้ ส่วน สิบสาม ก็ไม่สามารถแยกได้ค่ะ ก็ดังนั้นเลยค่ะ ดังนั้น ยี่สิบหก จะมีตัวประกอบทั้งหมดก็คือ สองคูณสิบสาม ค่ะ ไปดูข้อต่อไปกันเลยค่ะ ข้อต่อไปนะคะ แยกตัวประกอบของ สามสิบสอง โดยใช้วิธีการคูณเหมือนเดิมค่ะ มีอะไรบ้างคะ คูณกันแล้วได้ สามสิบสอง สี่คูณแปดค่ะ สามารถแยกตัวประกอบได้อีกไหมคะ สี่สามารถแยกได้ก็คือสองคูณสองค่ะ ส่วนแปดนะคะก็คือสองคูณสี่นะคะ สามารถแยกอีกได้ไหมคะ สามารถแยกอีกได้ค่ะ เพราะว่าสี่ตัวนี้สามารถแยกตัวประกอบได้อีกก็จะเป็น สองคูณสองคูณสอง เราจะมาแยกสี่ก็อะไรคูณกันแล้วได้สี่คะ สองคูณสองก็เท่ากับสี่ นะข้อนี้นะคะ ดังนั้นค่ะ สามสิบสอง จะมีตัวประกอบทั้งหมดก็คือ สองคูณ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 สอง จะคูณกันทั้งหมดห้าตัวนะคะ เราไปดูข้อที่สี่กันเลยค่ะ แยกตัวประกอบของ สี่สิบสอง นะคะ มีอะไรบ้างคะ คูณกันแล้วได้ สี่สิบสอง หกคูณเจ็ดค่ะ หนูพยายามอย่า พยายามอย่าใช้ตัวที่มันมีเศษหนึ่งนะคะลูก หกสามารถแยกตัวประกอบได้อีกไหมคะ แยกได้นะคะ ก็คือสองคูณสามค่ะ ส่วนเจ็ดสามารถแยกอีกได้ไหม ไม่ เราก็เขียนไว้เหมือนเดิมเลยค่ะ มีอะไรสามารถแยกอีกได้ไหมคะ หมดแล้วเราก็ตอบเลยค่ะ ดังนั้นค่ะ ดังนั้น สี่สิบสอง เท่ากับ สองคูณสามคูณเจ็ด ตัวประกอบทั้งหมดของ สี่สิบสอง จะมี สองคูณสามคูณเจ็ด นะคะ เราไปดูข้อที่ห้ากันเลยค่ะ แยกตัวประกอบของ แปดสิบแปด โดยใช้วิธีการคูณนะคะ มีอะไรบ้างคูณกันเราได้ แปดสิบแปด พยายามอย่าใช้ให้เหลือเศษหนึ่งนะ เพราะว่ามันใช้ไม่ได้ ก็คือ แปดคูณสิบเอ็ด ค่ะ แต่ตัวนี้สามารถแยกตัวประกอบได้อีกก็คือ สองคูณสี่ สองคูณสี่ ก็เป็น แปด ส่วน สิบเอ็ด ไม่สามารถแยก หนูก็เขียนเหมือนเดิมค่ะ แยกอีกได้ไหม สอง แยกไม่ได้ หนูก็เขียนลงมาเหมือนเดิม ส่วน สี่ ตรงนี้แยกได้ ก็คือ สองคูณสอง เป็น สี่ ส่วน สิบเอ็ด นะคะ หนูก็เขียนเหมือนเดิมค่ะ เพราะว่าอัน อันไหนที่ไม่สามารถแยกตัวประกอบได้ หนูก็เขียนเหมือนเดิมนะ ตอบค่ะ ดังนั้นค่ะ เวลาเขียนดังนั้น หนูก็ต้องเรียงจากจำนวนที่น้อยไปหาจำนวนที่มากนะคะ เพื่อความเป็นระเบียบ ดังนั้น แปดสิบแปด จะมีตัวประกอบทั้งหมดก็คือ สอง คูณ สอง คูณ สอง คูณ สิบเอ็ด ค่ะ เราไปดูข้อสุดท้ายค่ะ ข้อที่หกค่ะ ข้อที่หกนะคะ แยกตัวประกอบของ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ค่ะ โดยใช้วิธีการคูณ เรามาทำเลยค่ะ มีอะไรบ้างคะ คูณกันแล้วได้ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ คือ สี่คูณสามสิบเอ็ด นะคะ สี่สามารถแยกตัวประกอบอีกได้ไหมคะ แยกได้หนูก็แยกออกมาเลยค่ะ อะไรคูณกันเราได้สี่คะ สองคูณสองค่ะ ส่วน สามสิบเอ็ด แยกไม่ได้หนูก็เขียนเหมือนเดิมค่ะ คงไว้เหมือนเดิม หมดแล้ว หนูก็ตอบเลยค่ะ ดังนั้นค่ะตัวประกอบของ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ นะคะ จะมีทั้งหมด สาม ตัวก็คือ สอง คูณ สอง คูณ สามสิบเอ็ด ค่ะ ผลคูณหรือคำตอบนะคะ อาจจะมีหลากหลาย เราก็ต้องค่อยๆทำไปนะคะ วันนี้มีการบ้านให้ค่ะ หนูดูการบ้านนะคะ แบบฝึกหัดหน้าที่ สิบสี่ ค่ะ จะเป็นการใช้วิธีการหารนะคะ หนูลองทำดู เดี๋ยวคลิปหน้าคุณครูมาเฉลยนะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ